ท่านกาลังตามหาของวิเศษอยู่ใช่หรือไม่ใช่ข้ากําลังตามหามันอยู่อ๋อลองพื้นลิสใบหน้าของเจ้าดูเหมือนมีอะไรปกปิดไว้ข้าอยากเห็นรูปจริงของเจ้ารูปจริงของเ<อ><อ>จ้าเป็นเจ้าใด<อ>โปรดแ<ด>สดงให้ข้าได้ขาน ข่าวาของเราเสื่อมเลยนี่หรือว่าข้าท่องอะไรผิดไปของวิเศษที่เจ้าตามหาอยู่นี่รองพื้นลิสต์เขี่ยง่ายซึมไวไม่ตกหลงมาะสำหรับผิวคนไทยใช้ได้กับทุกวัยไม่ติดแมตมีกันแดดไม่หนักหน้าทั้งที่ปกปิดไม่ต้องเติมสักนิดระหว่างวันนี่ยุข,ของเรามีของแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยนี่มันยุคไหนแล้วกันแสงสีฟ้าได้ด้วยนะใหม่รองพื้นลิสต์ ของวิเศษที่ใครๆก็ใช้ได้